สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์ที่อยู่ใน iPhone 13 ทั้งหมดครับตั้งแต่รุ่นมินิไปจนถึงตัวของ iPhone 13 Pro เลยครับซึ่งตอนนี้ใครที่เห็นตัวรูปภาพที่ได้จากตัวกลุ่มของ iPhone 13 ทั้งหมดเราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันดีขึ้นมากกว่าตัวของในกลุ่มของ iPhone สิบสอง ที่เป็นรุ่นเดียวกันแบบนี้ครับมันเกิดจากอะไรตรงนี้นะครับตรงนี้ครับเฉลยแบบสั้นๆเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์ที่ในกลุ่มของ iPhone 13 ทั้งหมดเนี่ยเลนส์ตัวเลนส์ที่เป็นเซ็นเซอร์ตัวกล้อง หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยเลนส์ wide เนี่ย เซนเซอร์มันมีขนาดใหญ่ขึ้นครับตรงนี้เนี่ยคำถามคือใหญ่ขึ้นแค่ไหนทำไมมันถึงเห็นผลขนาดนั้นตรงนี้ตอบได้คร่าวๆเลยคือถ้าอย่างตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยเทียบกับตัวของ iPhone 12 Pro เนี่ยขนาดเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นอีกราวๆประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ถือว่าเป็นแบบขนาดที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับผมนะครับตรงนี้ลองดูจากตารางที่ผมทำมาให้ดูนะครับ ตัวท้ายสุดเนี่ยก็คือตัวของ iPhone 12 Pro อันนี้จะเป็นตัวแทน iPhone 12 Pro iPhone สิบสอง แล้วก็ตัวของ iPhone สิบสอง mini ที่ตัวขนาดเซ็นเซอร์ในกล้องเลนส์ wide เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า ตารางมิลลิเมตรแล้วก็ถ้าเทียบกับตัวของ iPhone 13 นะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวเซ็นเซอร์ของ iPhone 13 ก็จะเป็นตัวแทนของ iPhone 13 iPhone 13 mini นะครับตรงนี้ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสอง ตารางมิลลิเมตรนั่นหมายความว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นอีกราวๆ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ครับถ้าสังเกตดูในตารางเนี่ยผมว่าทุกคนคงเห็นแล้วล่ะก็คือตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ในตัวของ iPhone 13 iPhone 13 mini เนี่ยมีขนาดเท่ากับที่อยู่ในกลุ่มของ iPhone 12 Pro Max ในปีที่แล้วที่ Apple โฆษณาว่าเป็นรุ่นที่มีตัวขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่สุดในปีที่แล้วตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับที่ Apple ขยับเรื่องขนาดเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าดูในกลุ่มของ iPhone 12 Pro เนี่ยถ้าเทียบขึ้นไปเป็นตัวของ iPhone 13 Pro สิบสาม Pro Max เนี่ยเราเห็นได้ว่าตัวขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับเป็น สี่สิบสี่ ตารางมิลลิเมตรถ้าเทียบกับตัวของ iPhone 12 Pro เทียบขึ้นไปเป็นที่ตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยขนาดพื้นที่ของเซ็นเซอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นอีกราวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้ผมเซอร์ไพรส์มากว่าแบบโห Apple แบบขยับขึ้นให้กับตัวของ iPhone 13 Pro เยอะมากนะส่วนถ้าเป็นตัวของ iPhone 12 Pro Max ในปีที่แล้วที่ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยพอขึ้นไปเป็นตัวของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยตรงนี้ขนาดเซ็นเซอร์พื้นที่เนี่ยขยับขึ้นไปไม่เท่าไหร่นะครับสิ่งที่หวือหวาที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยที่มันขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าตัวของ iPhone 12 Pro ในปีที่แล้วอย่างมหาศาลครับที่พูดไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวของเซ็นเซอร์ของ iPhone 13 Pro สิบสาม Pro Max เนี่ยโอ้โหมีขนาดใหญ่ขึ้นยิ่งถ้าเมื่อกี้อย่างที่พูดไปเนี่ยถ้ามาจากตัวของ iPhone 12 Pro แล้วขยับขึ้นมาเป็นตัวของ iPhone 13 Pro มันมีขนาดพื้นที่เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นอีกแบบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นแบบเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากแต่ถ้ากลับกันครับเอามาเทียบทั้งหมด กับคู่แข่งที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวท็อปๆที่แบบผมคัดมาเนี่ยจากในตารางเนี่ยเราเห็นได้ว่าตัวเซนเซอร์ของตัว iPhone 13 Pro สิบสาม Pro Max เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ หนึ่ง ครับเซนเซอร์เนี่ยของ iPhone 13 Pro สิบสาม Pro Max เนี่ยเทียบดูในตารางเนี่ยในส่วนของกล้อง หนึ่ง เอ็กซ์ ที่เป็นกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สาม ครับ ตัวที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวของ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับขนาดเซนเซอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสามสาม นิ้วครับแล้วก็ที่สองเนี่ยก็คือตัวของ OnePlus ไนน์ Pro นะครับขนาดเซนเซอร์ในกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสี่ นิ้วครับแล้วก็ตามมาด้วยในกลุ่มของ iPhone 13 Pro สิบสาม Pro Max ที่ขนาดเซนเซอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหกห้า นิ้วครับตรงนี้ อันนี้ครับก็เอามาให้ดูนะครับเปรียบเทียบให้ดูว่าโอเค ในกลุ่มของโทรศัพท์มือถือตอนนี้ผู้นำในด้านของเซนเซอร์ใหญ่เนี่ยก็คือ Samsung แล้วก็ตัว OnePlus นี่แหละ ผมเข้าใจว่าในตัวของ Xiaomi ที่เขาทำ co เรื่องเซนเซอร์กับทาง Samsung เนี่ยก็เป็นเซนเซอร์ขนาดเดียวกับทาง Samsung นะตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมว่าแบบเอ้ยตัวของ iPhone เนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าดูจากตารางตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบอันนึงในตัวของ OnePlus เนี่ยก็คือในตัวของเลนส์ Ultra Wide ที่ตัว OnePlus เนี่ยเขาก็เน้นด้วยนะครับ ก็คือทำให้ขนาดเซนเซอร์เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากแล้วก็ใหญ่กว่าคู่แข่งเยอะมากนะครับ ขนาดของเซนเซอร์ในตัวเลนส์ Ultra Wide ในตัวของ OnePlus ไนน์ Pro เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นิ้วครับ ถือเป็นตัวเซนเซอร์ที่อยู่ในตัวกล้อง Ultra Wide ที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ตัวขนาดพิกเซลของเขาเนี่ยทำขึ้นไปถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตรงนี้แบบโอ้โห ผมหวังเลยว่าอนาคต Apple จะไปถึงตรงจุดนี้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าดูภาพรวมเนี่ยในทั้งหมดที่ผมทำออกมาเนี่ย ผมกลับชอบตัวของ Sony Xperia วัน Mark ทรี ครับ จะสังเกตได้ว่าตัวของ Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยก็เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลในทุกๆกล้องเลยที่เหมือนกับตัวของ iPhone เลย สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวของ Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยขนาดเซนเซอร์มันจะใหญ่แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันครับ มันไม่ได้เทน้ำหนักมาที่ตัวกล้อง main หลักอย่างเดียว มันจะไม่เหมือน iPhone อ่ะถ้าดูจาก iPhone เนี่ยในตัวของเซนเซอร์ที่อยู่ในกล้องอื่นแบบหัวจิ๋วมากเป็นอย่าง tele เนี่ยหนึ่งส่วน สามจุดสี่ นิ้วอย่างเงี้ย ตัวของ Ultra Wide ก็เป็น หนึ่งส่วน สามจุดสี่ นิ้ว แต่กลับกันพอเป็นตัวของ Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยขนาดเซนเซอร์ในกล้องหลักเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ตัวของเลนส์ tele เป็น หนึ่งส่วน สองจุดเก้า แล้วก็ตัวของ Ultra Wide เป็น หนึ่งส่วน สองจุดหก เออ มันเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันใหญ่ขึ้นมาไล่ๆกันตรงนี้ถือว่าเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นสเปคเฉลี่ยที่ผมชอบที่สุดในบรรดาที่ผมลองหาข้อมูลดูนะครับ ก็ถือว่าในอนาคตเนี่ยเราคงได้เห็นการขยับตัวของเซ็นเซอร์ขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกยี่ห้อรวมถึงตัวของ Apple ด้วย ซึ่งกว่าจะไปถึงที่เอาแค่เท่ากับตัวของ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยโอ้ผมว่าก็อาจจะปีหน้าก็ได้ครับ หรือแบบถ้า Apple ไม่ขยับเลยเนี่ยก็คงอาจจะเป็นอีกถัดไปอีกปีหนึ่งปีนู้นอะไรแบบนี้ครับก็เป็นไปได้ สิ่งที่ผมรอดูตอนนี้ครับเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ในกล้องถ่ายรูปของตัวโทรศัพท์มือถือทุกๆยี่ห้อตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างลุ้นว่าแบบใคร จะไปถึงที่เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วก่อนในตัวของยี่ห้อแบบ mass mass นะครับตรงนี้ตอนนี้ครับโอเคเป็นที่รับทราบกันว่าถ้าเป็นในญี่ปุ่นเนี่ยเราพอถ้าใครที่อ่านข่าวอยู่บ้างเนี่ยเซ็นเซอร์ในกล้องถ่ายรูปหลักที่เป็นขนาด หนึ่ง นิ้วในโทรศัพท์มือถือเนี่ยตอนนี้มันมีแล้วแต่คือมันไม่ได้เป็นยี่ห้อแบบ mass mass นะครับในญี่ปุ่นเนี่ยที่ออกมาก็คือของ Sharp นะครับตรงนั้นแล้วก็ตัวของยี่ห้อ Sharp เนี่ยก็คือที่ Leica เอาไปทำโทรศัพท์ตัว List วันนะครับตรงนั้นก็จะเป็นตัวของเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วในกล้องหลักผมรอลุ้นเลยครับว่าตัวของ Samsung หรือตัวของ OnePlus เนี่ยจะไปถึงที่ขนาด หนึ่ง นิ้วก่อนกัน ทั้งหมดก็เอามาเป็นข้อมูลให้ดูนะครับว่าทำไมตัวของกล้องหลักในตัวของ iPhone 13 ทุกรุ่นเนี่ยมันถึงเวลาเราเห็นภาพเนี่ยมันดีกว่าเห็นทั้งในตัวของในเว็บ Apple ตัวโฆษณาของ Apple ตัวแบบที่เป็นหลายๆรีวิวออกมาเนี่ยเราจะสังเกตได้ครับว่าตรงเนี้ยมันเกิดจากตัวของขนาดเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับตัวในกลุ่มของ iPhone สิบสอง นะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ในกลุ่มของ iPhone 13 นะครับก็เอามาเป็นข้อมูลให้ได้ทราบกันนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ